สวัสดีครับพบกับ geoguessr ในชีวิตจริงเราไปที่ปราสาทสัจธรรมพัทยาพระเจ้า หน้าปราสาทสัจธรรมเนี่ยก็จะมีสวนสัตว์เล็กๆข้างหน้านะครับท่านเคยเห็นม้าจุ่มเสาอย่างนั้นไหมก็มีน้องแมวมาให้คุมๆขับๆนิดๆหน่อยๆครับน่ารักมากเลยดูหน้าน้องดิโอ้โหเคิม นี่ก็เป็นตัวปราสาทสัจธรรมนะครับซึ่งตัวปราสาทสัจธรรมเนี่ยทำด้วยไม้ 100% ทำด้วยคน 100% แกะสลักด้วยมือ 100% นะครับเป็นปราสาทไม้ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็ดู detail ของเขาสินี่แค่ด้านหน้านะนี่เป็นการมารอบ2ของผมนะครับเพราะว่าผมประทับใจที่นี่มากด้วย detail ที่เขาใส่เข้าไปนะครับนี่คือทางเข้าที่อลังการงานสร้างมากนะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับปราสาทสัจธรรมเนี่ยก็ยังคงทำอยู่มาหลายสิบปีนะครับยังไม่เสร็จสักทีเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะมาที่นี่เนี่ยครับ detail เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับเพราะว่ามา2ครั้งเนี่ยผมก็สังเกตหลายจุดนะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วก็มีการเติมแต่งอะไรเข้าไปเยอะเลยนะขณะที่เดินชมข้างในเนี่ยก็ยังมีคนตอกตอกตอกแล้วก็ตกแต่งภายในอยู่นะครับ และกลับมาที่สนามม้ารอบนึงนะครับผมไม่ทราบว่าแม่งเกิดอะไรขึ้นนะจู่ๆม้าก็คึกนะครับเคยเห็นม้า
Hello mate.
drift ในพวกไหนเราไปดูม้า drift กัน
สวัสดีครับ
กลับมาจากปราสาทสัจธรรมนะครับผมก็ไปเดินเล่นชายหาดแถวพัทยาครับบรรยากาศนี้ดีๆชิลๆนะครับคนไม่เยอะนะครับผมเป็นคนชอบไปทะเลครับแต่ว่าไม่ชอบลงเล่นน้ำเพราะว่าขี้เกียจเปลี่ยนเสื้อผ้าแค่เดินตามหาดชมบรรยากาศตอนเย็นก็รู้สึกชื่นใจแล้วครับ ตกเย็นนี่นะครับมากินบุฟเฟ่อาหารทะเลแบบจุกๆเลยนะดูหอยเชลล์ปลาหมึกโอ้โหและสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดในร้านนี้นะครับก็คือหอยเชลล์ซอสกระเทียมแล้วก็ชีสนะครับผมเอามาย่างให้สุกแล้วแบบเดือดปุดๆแบบนี้คือกลิ่นแม่งหอมมากเว้ยพวกนายฉันลองชิมดูนะดูหน้าดิดูหน้ากินเข้าไปแล้วอร่อยส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งซอสกระเทียมแล้วก็ชีสนะครับเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแซ่บหลายไอ้เหี้ยหลุดมือกินเข้าไปไม่เป็นไรด้วยความที่มันอร่อยเวอร์วังเนี่ยผมก็เลยจัดมาต่ออีก 3-4 ชิ้นนะแล้วก็กำแบบปาล์มเข้าไปกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็กัดมันเข้าไปอร่อยมากเลยอ่ะอยากกลับไปกินอีกอ่ะขอร้องแล้วก็คือจบทริปแล้วครับโอเคเจอกันคลิปหน้า